ตอนนั้นหนูอยู่กับแฟนหนูได้ประมาณ6 ปีน้องสาวพาเพื่อนมาอายุ11เพื่อนเขาชอบมาเล่นกับลูกหนูจนแบบว่า เหมือนกับคนในครอบครัว
สนิทกัน
เคยพูดกับน้องเขาบอกว่า มาเป็นลูกพี่ไหมอะไรประมาณเนี้ย มันมีอยู่ทีนึงที่ว่าหนูต้องกลับไปบ้านมันเกิดแม่
ค่ะ
แล้วแฟนหนูไม่ได้ไปด้วยพี่สาวก็โทรมาเล่าให้ฟังบอกว่า เห็นเขาไปกินข้าวด้วยกันเห็นเขานั่งรถกอดกันแต่หนูไม่เชื่อนะยังไงก็เป็นไปไม่ได้อะเด็กแค่อายุแค่นั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมพี่ คือหนูคิดว่ามันเป็นแค่เนี้ยมันน่าจะจบได้แล้วอะผ่านมาประมาณเดือน2 เดือนอะพี่ตอนนี้อยู่ในบ้านแล้วก็ท้องอะท้องมา3 เดือนแล้วอะหนูก็ถามน้ำตาว่า พี่หาข้าวหาน้ำให้หนูกินอะพี่ไม่ดีกับหนูใช่ไหมถึงได้ทำกับพี่แบบนี้
ทุกวันจันทร์ 4 ทุ่มครึ่งทาง AmarinTV HD ช่อง 34